Long vào, long giáp nữa, long giáp, không, long Tệ long mà Tệ long mà long Tệ long tệ long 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 ปั like. yeah. S. O. S. O. ๊บไปอย่าไปทำไมอย่ามาเอสเอสโหเล่นแรงตลอดเมื่อขี้ยาตลอดเลยขี้ยาไหนอ่ะเอาลูกตาพอแล้วพี่ตาเล่นเจ็บๆจมันเจ็บอ่ะไปต้องโวยยังไงวะไม่ จะตลอดเลยจะไม่ได้ไม่ไอ้หนไม่ไ้เลยอน้หอนูอไปเด็ข้างนอกลูกอย่าบอกเลยว่าว่าเป็นคร่ะมันเรื่องอะไรกันอีกเลยนี่ฮะโน้่เี่ย้อมมวยอ่ะนิดหน่อยแล้วบนเจ็บรุ่นเจ็บนี่แท่งเตะจอด อยากจะเป็นนักมวยกูเจ็บทำไมฮะเจาะยางเขาอ่ะนี่ครูระดับไหนแล้วฮะผ่านรอบผ่านหนาเท่าไรแล้วมีเจ็บไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยมีหรือเปล่าเนี่ยมีบอกักคทำให้ครูอ่ะฮะไอ้ เมื่อกี้มึงนึกว่าเบาเหรอเมื่อวานนี้ซ้อมมึงถึงไหนแล้วเมื่อวานนี่ถึงไหว้ครูครับถึงไหว้ครูเลยเดี๋ยวต่อถึงไหว้ครูเลยอะไหว้ครูยืนก่อนยืนยืนก่อนเมื่อวานนั่งนะมันยืนก่อนแล้วค่อยนั่งทีเแท่งไม่ด่าเลยเออาขาที่สอย ขาที่ซอยทําไมซอยทำไมไปซอยทําไมขาเฮ้ยคุณซอยทําไมเปลี่ยนข้างซอยทําไมอ่ะฮะเอาเมื<ว>่อทำอะไรไม่เคยได้ดังใจเลยเนี่ยดูพงศักดิ์เนี่ยไปทำมาดูดิทำมาดูดิดีมากดูสิดูคุณพี่เขาสิดน,นตรียังไม่มาเลยมันสวยงามมันสวยงามกว่าดนตรีอ้าวตอนนีน้ซ้อม